เรื่องของท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะคะที่มีคำสั่งว่าจะปลดผอ.ว่ากันว่ามันเป็นเรื่องจากคณะกรรมาธิการวิสามัญขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะมีการเสนอคือเขาไปดูปัญหาในสนามบินสุวรรณภูมิกับทางดอนเมือง
ครับ ฮะ
ก็คือเรื่องของ King Power กับพื้นที่ให้บริการที่เราเคยคุยนำเสนอกันไปก่อนหน้านี้
อา ใช่ครับ
ว่าการที่มีร้านค้าปลอดภาษีถ้าตั้งอยู่นอกเมืองแต่ว่าท้ายที่สุดไม่มีพื้นที่รับสินค้าในสนามบินเพราะว่าในสัญญาเนี่ยทาง
อา
King Power ประมูลได้ไปทั้งร้านค้าปลอดภาษีและพื้นที่รับสินค้ามันเป็นการปิดกั้นคนอื่นหรือไม่อย่างไรอ่ะมันก็เป็นปัญหากันมาพูดกันอยู่
ครับ
King Power เขาจะหมดสัญญาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อือฮึ
ก็ต้องประมาณปีหน้าค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง เนี่ยก็จะเริ่มมีการเปิดประมูล
อา
ค่อยไปแข่งกันไหมอะไรกันไหมแต่ขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงว่าสัญญาที่ King Power ประมูลมาได้นั้นเนี่ยมีปัญหาหรือไม่อย่างไรเพราะฉะนั้นมีการประชุมร่วมกันในการประชุมร่วมกันเนี่ยมีประธานของคณะกรรมาธิการวิสามัญขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันพลเรือเอกพจุลตามประทีป
ครับ ครับ
ปรากฏท่านก็เสนอจริงๆเสนอห้าข้อแต่ข้อหนึ่งที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยก็คือให้ปลดผอ.และบอร์ดของการท่าคุณรัฐวุฒิ
อา ครับ
ก็เรื่องนี้เนี่ยกระเซ็นกระสายกันมานะกระเซ็นกระสายกันมานะคะซึ่งล่าสุดผอ.ของบริษัทท่าอากาศยานไทยยืนยันว่ายังไม่มีคำสั่งปลดค่ะ จากกรณีที่คณะกรรมาธิการวิสามัญขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบของสปท.นะคะเสนอ รองนายกวิษณุเครืองามให้มีการปลดนายนิตินัยสิริสมัตถการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนรวมทั้งคณะกรรมการทอท.เพื่อจะให้ผู้บริหารชุดใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งเข้ามาบริหารงานแล้วก็เสนอให้มีการยกเลิกสัญญากับกลุ่มบริษัท King Power เพราะไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการให้เอกชนเข้าร่วมงานหรือดำเนินการในกิจการของรัฐปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เรื่องนี้เนี่ยนะคะมีการสอบถามไปยังคุณนิตินัยค่ะคุณนิตินัยเปิดเผยว่าอาจารย์วิษณุเพียงแต่รับข้อเสนอเอาไว้พิจารณาเท่านั้นแต่ว่ายังไม่ได้มีการลงนามใดๆทั้งสิ้นและตอนนี้ทางคุณนิตินัยเองก็ยังไม่ได้รับหนังสือให้ออกจากตำแหน่งด้วย อย่างไรก็ตามหากท้ายที่สุดจะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องตนก็จะไปต่อสู้ตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย ส่วนการจะถูกปลดหรือไม่นั้นอันนี้เป็นดุลพินิจของท่านนายกแต่ยืนยันว่าพร้อมชี้แจงในทุกเรื่องและข้อกังขาที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับที่มาที่ไปเรื่องนี้เนี่ยมันก็มาจากการศึกษาของสปท.นะครับที่เขาไปศึกษาดูว่ามันมีโครงการอะไรที่รัฐเสียเปรียบเอกชน
ใช่ค่ะ
และก็กรณีของ King Power กับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นกรณีศึกษาจึงมีข้อเสนอมาส่งไปถึงนายกนายกให้รองวิษณุเป็นผู้ดูแลมีการหารือเรื่องนี้กันแล้วก็ตามข่าวก็บอกได้ว่ารองนายกวิษณุให้ทางปปท.ก็ต้องไปถามคุณประยงปิยาจิตแล้วฮะไปตรวจสอบว่ามันมีความผิดปกติมีความไม่ชอบมาพากลมีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างไรหรือไม่จนเป็นกระแสข่าวออกมา
อืม ใช่ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ครับ